พี่จู เต้นรำนะวันนี้มาเต็มเลยนะครับ มาเต็มมาเต็ม พี่จุกเต้นไปพร้อมกันนะ ทำไมมัน โอ้โหพลังแน่นมากไม่ไปไหนเลย คุณผู้ชมฮะนี่ลำ อุ้ยมาดูลำเร็วคุณผู้ชมฮะดูพี่จุกนะฮะ ดูลักษณะท่าทางนะคุณผู้ชมนะพลังงาน ดูลักษณะการเคลื่อนไหว นี่คือสิ่งที่วิทยาศาสตร์นะครับเรา ออกมาแทนตาเนื้อนะคุณผู้ชมนะ ขอพรได้เลยนะครับอุ้ยพี่จุกชอบ ภาคเหนือชอบภาคเหนือนี่นะฮะพี่จุกนะครับ นะฮะเราใช้กล้องนะครับจากจาก Xbox นะฮะคุณผู้ชมฮะดูลักษณะ ดูลักษณะมือมีความอ่อนช้อยนะฮะอันนี้ถือว่าเป็นพลังงานที่แรงมากลงมานะครับเพราะว่านี้อ่าถือว่าปกติพลังงานจะต้องแวบไปแวบมาแต่อันนี้นิ่งกริบนะครับ วันนี้ทุกคนก็ได้ถูกเลขพี่จุกเนาะเก้าห้าย้อนนะครับแล้วก็เลขแบงค์พี่จุกห้าสิบนะครับวันนี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรารวยลาวกันพี่จุกบอก อันนี้ก็เป็นภาค ภาคกลางนะฮะภาคกลางนะคุณผู้ชมฮะ เฮ้ยเล่นกับชานปะ นี่นะฮะนี่เป็นภาคกลางฮะ ให้รับชมด้วย แต่ทุกคนขอพรได้นะครับ พรไหม อ่ะแล้วดูคุณผู้ชม เต้นแรงๆหน่อย
เพื่อนรอยให้เรานะเข้าประตู
ไอ้ยะไอ้ยะกระดิกเท้ากระดิกเท้า
เข้าประตูหน้า
น่าจะไปดูจะเต้นท่าไหน อันนี้พลังงานกัญชานะคุณผู้ชมนะอันนี้เห็นไหมพี่จุกมาเต็มนะครับ แป๊บนะขอขอขอมือก่อน นี่นะครับประมาณนี้นะคุณผู้ชมฮะให้ดูรังสีตรงนี้นะฮะ อ๋อนี่เขาเต้นพี่จุกยกไม้ยกมือหน่อยก็ได้นะ ไอ้ยะไอ้ยะ ยกไม้ยกมือ พลังแรงมาก อันนี้ต่อไปนะครับเป็นภาค ภาคภาคอีสาน อันนี้นะเป็นฟอนภาคอีสานนะคุณผู้ชมนะฮะ พี่จุกจ่าภาคอีสานจ้า ร้านตอนยอนลำเลยจ้าพี่จุก ใครแชร์ขอให้ถูกหวยลาวพรุ่งนี้นะครับคุณผู้ชมฮะ ลำไหมอุ้ยทำทำมือเหรอ ถ้าคนปกติอ่ะคุณผู้ชมจับจะเป็นแบบนี้เห็นไหม นะจะจะไปตามลักษณะอันนี้เนี่ยก็ดูได้เลยว่าพี่จุกทำอะไรยกขายกแขนเนี่ยฮะเห็นไหมดูพลังงานเห็นไหม นี่พลังงานของน้องชาญนี่พลังงานพี่จุกนะครับอ่ะอุ้ย เล่นกับชาญเหรอ จับชาญ อย่าบอกนะว่าเมื่อกี้คือพ่อ อันนี้พี่จุกแล้วก็งงแล้วเนี่ยใครอะเอาพี่จุกลามใหญ่เลย พี่จุกชวนใครมา นี่โอ้ยดูแซ่บมากพี่จุกคุณผู้ชมฮะ ใครอะ โอ้ดูพี่จุกลามสุด อันนี้น่าจะเป็นบัคคเน่แน่เลยอะ ใช่ไหม นี่เบิกมือเห็นไหมพี่จุกโบกมือ พี่จุกภาคใต้ฮะ โอ้ยขนลุกพาใครมาพี่จันที่มาเหรอ เส้นใหญ่เลยอ้าว ใครอ่ะ นี่นะภาคใต้นะฮะสวยงามนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเรารำสี่ภาคนะคุณผู้ชมฮะ พี่จุกครับภาคใต้ครับเชิญเต้นครับน่าจะพี่จันที่มา เต้นใหญ่เลยอ่ะ ดูโบกมือนะ เนี่ยพี่จุกอันเนี้ยน่าจะอันเนี้ยน่าจะ พี่จันที่มาป่ะเรียบร้อยเรียบร้อยพี่จุกจะทะเลนหน่อย นี่พี่ เห็นไหมดูดูดูลักษณะการเคลื่อนไหวนะ พี่จันที่หมอพี่พี่พี่จันที่มาคุณหมอพี่หมอวะใช่ใช่พี่จันที่มาอ๋อน่าจะเชิญมาด้วยกันแต่พี่จุกอาจจะทะเลนสุดแล้วแหละแต่ว่าพี่จันที่มาก็จะเรียบร้อยไงผู้หญิง นี่ดูดูพี่จุกโยกสุดเห็นไหมดูเราพลังงาน นะ อ๋อพี่จันที่มาตั้งคู่กันนะคุณผู้ชมฮะ โอ้แต่พลังงานถือว่าแรงมากเนาะมาเต็มนี่พี่จุกดู ใหญ่มากดูแก ชอบดูดิรำเห็นไหม นี่พลังงานถือว่าใหญ่มากนะลงเต็มอันนี้เขาเรียกว่าลงเต็ม พี่จุกกราว tomorrow โอ้ดู แอคชั่นแห้ง เห็นไหม